ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องทองใสพารวยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ แอดเองก็มีตัวเลขแนวทางที่จะมาสรุป ให้ พ่อแม่พี่น้อง แฟนช่องทุกทุกท่านนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับสำหรับตัวเลขที่ ทางช่องชอบที่สุดหรือว่า มักที่สุดก็มี ประมาณนี้ได้ครับเด้อ นะครับ นี่ประมาณนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยครับถ้าหากว่าบ่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับเนาะดึกดึก เดือนเดือน ก็อยากจะมาสรุปตัวเลข ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับ เพราะว่า ย่านส่งบ่ทันคือเที่ยวก่อนนะครับ เพราะว่าส่งไป มีเวลาบ่โดน ก็หาซื้อกันบ่ทันนะครับเนาะเพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลบางครั้งก็หมดก่อนนะครับ เอาสำหรับ สรุป ในครั้งนี้ในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่นี่ ก็จะมีประมาณนี้ได้ครับเด้อ หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งหกสี่ เก้าเจ็ดสี่ เก้าแปดสี่ เจ็ดสองเก้านะครับ แต่ว่าส่วน ที่ ชอบที่สุดก็คือหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกสี่ แล้วก็เก้าแปดสี่นะครับ ส่วนสองตัวนั่นก็คือชอบ สามแปด หกเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่นะครับ แต่ว่าส่วน เอฟ ซี ท่านใดรักท่านใดชอบตัวใดก็ ลองเลือก จัดซื้อจัดหากันเบิ่งนะครับเนาะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนหกสี่นี้ไว้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไปขอกันมาหลายหมองหลายที่ หลายแห่งคือกันนะครับเนาะ แห่งหลายที่เหมือนกันนะครับ ตัวที่ชอบที่สุดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ให้เลือกเบิ่งเลือกชมหมดได้ครับเด้อ เอฟ ซี ครับถ้ารักถ้าชอบก็ตัดสินใจเลือกซื้อเอาครับ ถ้าบ่รักบ่รักบ่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าไม่รักไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าชอบก็จัดไว้นะครับเนาะเพื่อ เขาคือครั้งก่อน ซึ่งข้างก้อน แอดเองก็ได้ปล่อยไปแค่สี่หางนะครับเนาะ คือหนึ่งแปดเจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าแล้วก็เจ็ดห้า แต่ว่าสรุปแล้วก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับ ส่วนงวดนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามผลนะครับ ก็รอติดตามผลว่าจะเป็นยังไง จะเข้าอีกหรือไม่นะครับ อย่างน้อยๆก็ให้เขาพอได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับเนาะซึ่งตอนนี้ แอดก็ได้ ไป ขอทั้ง วัดป่าโศกน้อย มากะมาฝันนะครับเนาะ ส่วนหนึ่งหกเจ็ด ก็เป็นเลขความฝันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เป็นเลขความฝัน คือฝันว่า มีคนเว้ากันนะครับ เว้ากันว่าเลขออกแล้วถูกแล้วถูกหลาย เลขออกหนึ่งแปดเจ็ด แต่ว่ามีผู้หนึ่งคัดค้านขึ้นมาเนาะครับเนาะว่า หนึ่งแปดเจ็ดจังได บ่แม่นหนึ่งหกเจ็ดที่ ก็มีการคัดค้านกันแบบนี้นะครับแอดก็เลยมั่นใจว่าน่าจะเป็นหนึ่งหกเจ็ดนะครับ เพราะมีผู้คัดค้านว่าบ่แม่นหนึ่งแปดเจ็ด มันเป็นหนึ่งหกเจ็ดประมาณนี้นะครับ ก็เลย ชอบตัวหนึ่งหกเจ็ดนะครับ ส่วนหนึ่ง หกสี่นี่ก็เป็นของ ร่างทรงเพิ่นเนาะครับเนาะแม่ไล หนองบัวนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้มา ล่ำมา ทรงอยู่ที่วัดป่าโนนจำปานะครับ ซึ่งก็เป็น ปู มาประทับร่างของแม่ไล และก็ย่าตะเคียน นะครับมาประทับร่าง แล้วเพิ่นก็ได้บอกหนึ่งหกสี่ หนึ่งสี่หกประมาณนี้นะครับจะสลับไปสลับมาเด้อครับเด้อ ส่วนเก้าเจ็ดสี่นี่ก็เป็นวัดป่าแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหลวงปู่ เพิ่นบอก นะครับเนาะ เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง พระวิหาร นะครับ อยากสร้างพระวิหารหรือว่าศาลาใหญ่นะครับ ซึ่งเพิ่นจะสร้าง พระวิหารเสาหนึ่งร้อยเก้าต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ได้ ปลูกปลูกขึ้นแล้วนะครับได้หกสิบต้นนะครับ และมุงหลังคาไว้แล้วยังเหลือพื้นและก็จะต่อเติมอีกนะครับ ซึ่งเพิ่นจะต่อเติมอีก สี่สิบเก้าต้นนะครับ เพื่อเพิ่นจะให้ครบหนึ่งร้อยเก้าต้น นะครับ ซึ่ง สถานที่นี้เป็นวัดป่าเพิ่นก็ยังรอจตุปัจจัยจากพี่ๆน้องๆนะครับ ผู้มีจิตศรัทธา ถ้าหากว่า ท่านใดชอบ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกหรือว่าได้รางวัลมา ก็ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับเพิ่นได้เด้อครับเด้อเป็นวัดป่า ติดต่อมาทางแอดได้เดี๋ยวแอดจะไปขอหมายเลขบัญชีหลวงปู่เพิ่นให้นะครับถ้า ถ้าชอบ เก้าเจ็ดสี่ถ้าถูกถ้าโดนนะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ ซึ่งวันที่หก เพิ่นก็จะมี ผ้าป่า น้อยนะครับเนาะผ้าป่าเล็กๆผ้าป่าต้นละยี่สิบบาทนะครับ หากท่านใดอยากร่วม งานผ้าป่าก็เรียนเชิญได้นะครับก็โทรติดต่อแอดได้นะครับ ต้นละยี่สิบบาท นะครับ ท่านใดอยากจะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอยากเฮ็ดจักต้นเพิ่นก็บ่ได้ว่า หลวงปู่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ฝากมาคือจะเป็นวันที่หก เดือนกันยายนหกสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ เพิ่นจะเฮ็ดต้นผ้าป่า เพื่อร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง พระวิหารนะครับ ให้ครบ หนึ่งร้อยเก้าต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นได้แล้ว หกสิบต้นนะครับ หากท่านใดอยากร่วมก็เรียนเชิญได้ครับเด้อ เรียนเชิญร่วมบริ <coughs> บริจาคได้ ครับ เอาสำหรับต่อลงมา นี่ก็คือสามแปดนะครับสามแปดนี่ ก็แอดก็ได้ไปขอหลายแห่งหลายหนมากก็ได้สามแปดเนาะครับเนาะ ก็ได้สามแปด นะครับ ส่วนหกเจ็ดหกเจ็ดก็เป็นเลขความฝัน ของแอดนะครับ ที่ไปขอที่วัดป่าโศกน้อยมาก็มาฝันหกเจ็ด แล้วก็ไปเข้ากันกับ ผู้ที่เพิ่น เคยถูกเคยได้สองงวดซ้อนมาแล้วเนาะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ไป เฮ็ดไปซอยอยู่ทางวัดโศกมือนั่นนะครับเนาะเพิ่นก็หลงปากบอกแล้วว่าหกเจ็ดคือกันนะครับ ผู้ที่เพิ่นไป ซอยขนหินขนทรายขนปูน มือเริ่ม ก่อแท่น องค์พระสังกัจจายน์นะครับ ก่อนที่เพิ่นจะกลับเพิ่นก็ได้รุดปากบอกว่าหกเจ็ดนะครับ ส่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่นี้ก็เป็น ของแม่ชีนะครับที่อยู่วัดป่าแห่งเดียวกัน กับที่หลวงปู่เพิ่น บอก เก้าเจ็ดสี่แม่ชีเพิ่นก็ได้ เก้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสี่ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าจะเป็น ตัวเลขสลับไปสลับมานะครับ จะเป็นตัวเลขสลับกันนะครับเด้อ ก็อยู่ใน ประมาณเก้าเจ็ดสี่หรือว่าเจ็ดเก้าสี่ประมาณนี้ครับ ที่วัดป่าแห่งนั้นก็คือแม่ชี ท่านนี้เพิ่นก็ถูกมาหลายงวดแล้วครับตั้งแต่ปีใหม่มาเพิ่นก็ว่าเพิ่นพลาดตั้งแต่ ข้าวที่ออกสองสองนะครับ พอจากนั้นมาเพิ่นก็ได้มาทุกงวดนะครับจนเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างใน วัดว่าอารามแห่งนั้นนะครับแต่ว่า ก็แม่ชีเพิ่นก็เฒ่าชะแลแก่ชราแน่แล้วเพิ่นก็ซื้อส่วนเล็กส่วนน้อยนะครับนอกก็เลยบ่ได้หลายกันนะครับ เพิ่นก็ถูกเทื่อละเล็กละน้อย นะครับ เพิ่นก็ถูกมาเรื่อยๆพอได้เฮ็ดได้สร้างว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเพิ่นก็เลย ให้แอดมาฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะเพื่อได้ถูกเพื่อได้แต่พอได้ไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำเพิ่น นะครับก็คือตัวเลขก็คือเก้าเจ็ดสี่นี่แหละครับ จะเป็นสลับ ตำแหน่งกันอยู่นะครับระหว่างเก้าเจ็ดสี่หรือว่า เจ็ดเก้าสี่ประมาณนี้ครับ และก็หนึ่งสี่เด้อครับเด้อ แล้วก็ หนึ่งห้านี่เป็นตัวกันครับตัวกันนะครับ หนึ่งห้าเป็นตัวกันนะครับ ตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับเนาะตัวเลขแนวทางนะครับ เก้าแปดสี่นี่อันนี้เป็น ของ แอดไปขออยู่ที่ข้างลานถ้ำปูนาคเด้อครับเด้อ เก้าแปดสี่นะครับ ส่วนเจ็ดสองเก้านี่ก็เป็นหมายเลข ท้ายของเบอร์โทรศัพท์ของแอดเองครับเพราะว่าแอดมี หมายเลขโทรเบอร์โทรหลายเบอร์นะครับเนาะ ส่วนเบอร์นี่ เป็นเบอร์เจ็ดสองเก้านะครับมีแปลกๆก็เลย ลงไว้เพื่อ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็จัดนะครับเด้อ เพื่อท่านใดชอบก็จัด เจ็ดสองเก้านะครับ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรักท่านใดชอบตัวใดก็เลือก เอาเด้อครับเด้อ ซึ่งแอดเองก็บ่ สามารถที่จะรู้ได้ว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่นี่จะออกตัวใดนะครับเนาะ นี่เป็นการเสี่ยงนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงก็พินิจพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้ารักถ้าชอบก็หยิบจับ สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่นี่นะครับในช่วงเช้าๆ ก็น่าจะทันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะมี ตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาจังได้ก็ ขอรบกวน เอฟ ซี ในกลางดึกของค่ำคืนนี้ หลังจากสวดมนต์ไหว้พระกันเสร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากประมาณนี้นะครับเด้อ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน นอนหลับฝันดี เพื่อเป็นสิทธิในวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่นี่นะครับเนาะ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยกันนะครับถูกฉลากรางวัลใหญ่ๆกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติกันไทยทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับผม